หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ นักรบเทวดา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัสส์ ทราบรายละเอียดมากกว่านี้สิ เรากระจายกำลังกันออกไปได้แค่ระยะ300เมตรฮอลำนั้นมาถึงพอดีโชคเข้าข้างเราจริงๆมันกำลังจะส่งลงบนลานกลางถนนต้องบินผ่านหัวเราและโดนไอ้ปืนเก็บเสียงกระสุนเจาะเกราะเพลิงเข้าไปเต็มเป้าทั้ง12กระบอกซัดกันไปคนละไม่กี่นัดระเบิดทั้งลำไม่มีชิ้นดีเลยเละเลย ระยะสูงเท่าไหร่ก่อนมันถูกยิง 300-400 ฟุตไฟลุกท่วมทั้งลำถังน้ำมันระเบิดเศษเครื่องบินเศษไฟไม่โดนคนของเราเลยเหรอไม่โดนทุกคนปลอดภัยแล้วพวกทหารเวียดนามเหนือที่มากับฮอนั่นล่ะตายเรียบไม่มีเหลือศพเกลื่อนไปหมดนับไม่ถูกว่ากี่ศพต่อกี่ศพแต่ที่แน่ๆคือไม่มีใครเหลือรอดชีวิตแม้แต่คนเดียวดีมากคอย พูม่า2จากนอสตามีข่าวจากพูม่า2ส่งข่าวได้รับข่าวเรื่องฮอที่พูม่า1จัดการได้แล้วใช่ไหมรับข่าวแล้วจะข่ายเฝ้าฟังนี่แหละดีมากพูม่า1พูม่า2รับข่าวขณะนี้มีฮอแบบเดียวกันอีกหนึ่งเครื่องทำการส่งลงฐานเวียดนามเหนือที่บริเวณซากรถในพื้นที่สังหารคาดว่าภารกิจเดียวกันกับฮอเครื่องนี้ จากพูม่า1ขอทราบแนวทางปฏิบัติให้พูม่า1และ2 move ย้อนไปที่นั่นทำการเข้าโจมตีแล้วหาทางแหวกวงล้อมกลับขึ้นไปทางด้านทิศเหนือเตรียมถอนตัวกลับกับฮอที่จะมารับเมื่อเคลียร์พื้นที่ landing ได้เรียบร้อย ในฮอมีทหารเวียดนามเหนือกี่คนนอสตาพอรู้ไหมไม่เกิน24คนตามอัตรารับน้ำหนักของฮอรุ่นนี้โอเคถ้าเวียดนามเหนือเสริมกำลังมาอีกล่ะจะแจ้งแผนการให้ทราบต่อไประยะต้นนี้ขอเตรียมการรับมือไว้ก่อนเชื่อว่าต้องมีมาเสริมแน่เพราะฉะนั้นงานแรกต้องเก็บชุดนี้ให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือรอดเป็นอันขาดเน้นย้ำพยายามใช้หลักการยิงระยะไกล 300-500 เมตรขยายปีกแนวหน้ากระดานโจมตีออกไปให้ยาวการยิงการถอนตัวใช้วิธีสลับฟันปลาปรับยุทธวิธีให้เข้ากับสถานการณ์ตลอดเวลาตัดกำลังข้าศึกจนเหลือน้อยแล้วโอบล้อมทุกด้านเผด็จศึกขั้นสุดท้ายเบนความสนใจหรือลวงให้ข้าศึกไปทางอื่นนำกำลังออกอีกทางหนึ่งเพื่อสลัดการก่อติดแล้วหาพื้นที่ฝังตัวรอฮอมารับกลับมองภาพออกไหมมองออกเข้าใจทุกอย่างตรงตามแผนการที่นอสตาเคยให้ไว้ตั้งแต่ก่อนออกมาพวกเรายังจำได้ดีจากพูม่า1เปลี่ยน พูม่า2เช่นกันเปลี่ยนพร้อมแล้วปฏิบัติได้ standby จ่าดาวเหนือพยายามพูดสั้นๆชัดๆย้ำแนวความคิดเดิมที่ว่าให้ใช้หลักการรบแบบกองโจรของเวียดนามเหนือทำการรบกับเวียดนามเหนือการปฏิบัติรูปแบบใดเคยทำประจำอย่าทำแต่ให้ทำในรูปแบบที่ข้าศึกคาดไม่ถึง มงพูม่าทั้งสองชุดจำได้และเข้าใจอย่างโปร่งใสว่าสถานการณ์ยามนี้กับหลักนิยมดังกล่าวควรนำมาประยุกต์เข้ากันอย่างไรระงับวิทยุแล้วหัวหน้าชุดจึงสั่งเคลื่อนที่ออกเดินทางมุ่งหน้าขึ้นเหนือตามรอยเดิมทันที ในขณะที่ทีมงานนักรบรับจ้างก็ถือหลักยุทธวิธีแบบพลิกจิ้มพลิกเกลือจิ้มเกลือรีบเร่งเดินทางต่ออาศัยจังหวะเวียดนามเหนือกำลังพุ่งความสนใจไปอยู่กับหมงเป็นกรณีอำพรางทุกคนรู้ดีว่าเหลือระยะทางอีกราวๆ10 กิโลเมตรจะถึงเป้าหมาย VA หมายเลข 4 จุดสุดยอดของภารกิจซึ่งหากไม่มีเหตุการณ์อื่นเข้ามาแทรกเป็นภารกิจแฝงการพิสูจน์ทราบและการศึกษารายละเอียดก่อนลงมือปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการทำลายคงเริ่มต้นได้ภายในค่ำคืนหรือกลางดึกคืนนี้ เส้นทางเคลื่อนย้ายผ่านไปได้อีกไกลโขเมื่อเวลาผ่านไปได้ราวๆ1ชั่วโมงเต็มเสียงเรียกวิทยุจากมงภูมายังเงียบแต่กลับมีเสียงเรียกจากไอสตาร์สถานีควบคุมลอยฟ้าดังมาแทน แซมสันจากไอสตาร์จากแซมสันส่งข่าวได้ตรวจพบขบวนแทงโก้อัลฟา2ขบวนขบวนแรกออกจาก Hotel November 4คันกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดที่ฮอถูกยิงตกขณะนี้อยู่ห่าง6กิโลเมตรเคลื่อนที่ช้าๆขบวนที่2แทงโก้อัลฟาออกจาก Hotel Foxtrot จำนวน12คันมุ่งหน้าไปทางวิกเตอร์อัลฟาหมายเลข4ขณะนี้อยู่ห่าง18กิโลเมตรเคลื่อนที่ช้าๆการเคลื่อนไหวอย่างอื่นไม่มีเปลี่ยนทราบไอสตาร์คาดการได้ไหม TA ทั้งสองนี้เป็นประเภทไหน TA มุ่งหน้าจุดที่ฮอตกเป็นการเสริมกำลังเพื่อสกัดกั้นการกวาดล้างศัตรูในพื้นที่ส่วน TA ที่มุ่งหน้า VA4 คาดว่าเป็นขบวนฐานยิงจรวดแซม2หรือไม่ก็อาวุธขนาดใหญ่น้ำหนักมากเปลี่ยนโอเคเหตุผลในการคาดการณ์ TA ที่มุ่งหน้า VA4 ทำไมจึงคิดว่าเป็นฐานยิงจรวด เมื่อคืนนี้เวลา 22 นาฬิกาตรงตรวจพบเรือลำเลียงทางทหารเดินทางเลาะเลียบชายฝั่งทะเลจีนเข้าสู่ Hotel Foxtrot มีการขนส่งต่อโดย TA ด้วยเวลาที่ต่อเนื่องกันเปลี่ยนโอเคทราบมีทางเป็นไปได้เพราะฉะนั้น VA4 น่าจะเป็นแหล่งสะสมอาวุธหรือกองบัญชาการใหญ่ที่มีความสำคัญต่อกองทัพเวียดนามเหนือมากๆใช่ไหมแซมสันกับคณะเท่านั้นที่จะสามารถหาคำตอบนี้ได้โอเค standby พันตรีโรเจอร์ขอระงับวิทยุแล้วเหลียวมาทางจ่าดาวเหนือเตรียมพูดเรื่องเวียดนามเหนือเสริมกำลังกวาดล้างชุดปฏิบัติการมงแต่ครั้นเห็นกำลังสนใจอยู่กับแผนที่บริเวณที่ตั้ง VA หมายเลข 4 แสดงว่าคิดกันคนละเรื่อง นอสตาคุณคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับขบวนยานยนต์บรรทุกฐานยิงจรวดนักรบรับจ้างยังคงสาวเท้าก้าวยาวปกติแผนที่ยังอยู่ในมือละสายตามองไกลไปทางด้านหน้าเห็นแผ่นหลังจ่ายุทธพงศ์พลลาดตระเวนนำอยู่ลิบๆแล้วตอบคำถามพันตรีโรเจอร์โดยไม่หันมามอง ผมกำลังกะคำนวณเวลาเคลื่อนที่ของมันอยู่ครับเมเจอร์คุณคิดจะแกะรอยตามขบวนมันเข้าหา VA4 อย่างนั้นใช่ไหมบางครั้งบางทีไม่ใช่ทั้งหมดหรอกเมเจอร์แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะผมกำลังคิดว่าทำยังไงเราถึงจะไปถึง VA4 ก่อนขบวนยานยนต์หรืออย่างน้อยก็ควรให้ถึงพร้อมๆกันเพื่อการพิสูจน์ทราบให้ได้รายละเอียดอย่างแท้จริงใช่ไหมนั่นก็ส่วนหนึ่งซึ่งอันที่จริงน่าจะมีมากกว่านี้แต่ผมยังมองไม่เห็นคิดว่าเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วคำตอบคงออกมาเองแหละพันตรีโรเจอร์เกิดอาการงงแบบเดิมๆขึ้นมาอีกครั้งยอมรับว่าเกมนี้ก็ยังอ่านตามไม่ทันการได้พบหรือเห็นขบวนยานยนต์บรรทุกด้วยตาจริงๆนั้นพอรู้ว่านั่นคือการพิสูจน์ทราบได้อย่างถูกต้องแต่แนวความคิดอย่างอื่นทำไมต้องไปให้ถึงก่อนหรือถึงพร้อมๆกันมีความหมายอย่างไร มองหน้านักรบรับจ้างผู้มาจากกองทัพบกไทยจ้องเขม็งราวจะค้นหาคำตอบที่เป็นอักษรติดอยู่บนหน้าผากจ่าดาวเหนือเห็นอาการงงๆของพันตรีโรเจอร์แล้วหัวเราะเบาๆ เมเจอร์ร้องขอสนับสนุน F-Fighter หรือ Big Bomber ทำการหยุดขบวนยานยนต์ขบวนนี้ด่วนเลยครับโอเคด่วนนะผมเข้าใจแต่การหยุดนั่นหมายถึงการโจมตีหรือว่าทิ้งบอมปูพรมเลยใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแค่บินผ่านเหนือกระบาลมันอย่างเดียวก็พอละหมายความว่าการที่ขบวนยานยนต์หยุดเคลื่อนที่ก็เพราะต้องพรางซ่อนใช่ไหมมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเมเจอร์เว้นเสียแต่ว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนอยากวิ่งชนปังตอก็ค่อยว่ากันกรณีอื่น Big Bomber B-52 พร้อมขึ้นภายใน 45 นาทีแต่การทิ้งบอมปูพรมต้องขออนุมัติเพนตากอนส่วน F-Fighter พร้อมขึ้น 15 นาทีไม่เกินนี้ใช้เวลาเดินทางสู่เป้าหมาย 12 นาทีบก.เวียงจันทร์ไส้งอนสามารถอนุมัติได้ทันทีตกลงใช้ F-Fighter แล้วกันเมเจอร์แจ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้ที่ iStar หรือไม่ก็ Blue Eyes โดยไม่ต้องสอบถามมาที่เราอีกทำยังไงก็ได้สำหรับการหยุดเคลื่อนที่เพียงอย่างเดียวแล้วไม่ต้องเสี่ยงด้วยโอเคงั้นผมจัดการเอง พันตรีโรเจอร์แม้ไม่เข้าใจว่าเมื่อขบวนยานยนต์ขบวนนี้หยุดการเคลื่อนที่แล้วจะบังเกิดเรื่องอะไรอย่างไรต่อแนวทางปฏิบัติของทีมนักรบรับจ้างแต่ก็ต้องทำไปก่อน ดึงไอคอมประจำตัวขึ้นมาแล้วกรอกเสียงเรียกไปยังสถานีควบคุมลอยฟ้าในขณะที่จ่าดาวเหนือเองก็ดึงวิทยุออกมาเช่นกันแต่เรียกไปยังหน่วยปฏิบัติการมง พูม่า1-2จากนอสตาเปลี่ยนจากพูม่า1เปลี่ยนจากพูม่า2เปลี่ยนพูม่า1พบกับพูม่า2หรือยังรายงานเหตุการณ์ด้วยพบกันแล้วตอนนี้แบ่งเส้นทางกันเดินพูม่า1เดินฝั่งซ้ายพูม่า2เดินฝั่งขวาของถนนสายเดิมเกาะห่างแนวถนน800เมตรขบวนเดินแถวตอนตามกันภูมิประเทศป่าโปร่งตรวจการได้ระยะไกลเหตุการณ์ทั่วไปปกติเปลี่ยน ตรวจสอบได้ไหมว่าตอนนี้ข้าศึกเวียดนามเหนือชุดที่มากับฮอส่งลงที่ซากรถน่ะมันอยู่ที่ไหนยังตรวจสอบไม่ได้ทุกอย่างเงียบสงบมากชักไม่แน่ใจว่าข้าศึกชุดนั้นจะใช้เส้นทางถนนสายนี้หรือไม่แก้ไขป้องกันด้วยการส่งพลลาดตระเวนหน้ากับลาดตระเวนทางข้างออกไปไกลๆคอยสังเกตการณ์แล้วแจ้งเตือนแต่เนิ่นๆโอเคทราบปฏิบัติสั่งการเสร็จจ่าดาวเหนือหันมาสนใจแผนที่อีกครั้งคราวนี้ก้มๆเงยๆระหว่างแผนที่กับการมองภูมิประเทศจริงด้านหน้าทาง1 นาฬิกาท่าทางคล้ายสนใจอย่างมากต่อเนินเล็กๆที่เรียงติดกันเป็นพืชใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นด่านเล็กด่านน้อยให้กับขุนเขาลูกใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง นักรบรับจ้างพยายามนึกทบทวนความทรงจำจากประสบการณ์ว่าข้อดีข้อเสียของลักษณะภูมิประเทศแบบนี้กองโจรเวียดนามเหนือนิยมใช้ประโยชน์ทำการรบอย่างไรบ้างเพ่งมองอยู่นานจนคิ้วย่นแต่ก็ไม่พูดคำใดออกมาเดือดร้อนพันตรีโรเจอร์ต้องเป็นคนถามอีกครั้ง นอสตาปลายทางภารกิจของเราอยู่ที่ยอดเขาใหญ่ลูกนั้นไม่ใช่เหรอใช่ครับเมเจอร์คิดว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะไปให้ถึงได้ ไปให้ถึงจริงๆมันไม่ยากหรอกวันนี้คืนนี้ก็ทำได้แต่จะให้พบพิกัดตัวเป้าหมาย VA4 จริงผมไม่แน่ใจต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ตามแผนที่บอกว่า VA4 อยู่ด้านตะวันตกเนินใหญ่ลูกนั้นถ้าเราตรงเข้าหาเลยล่ะจะมีปัญหาไหมหรือเมเจอร์มีความคิดยังไงปัญหานะมีแน่อย่างน้อยหน่วยระวังป้องกันรอบนอกทั้งระยะใกล้ระยะไกลเราจะฝ่าเข้าไปยังไงเท่านั้นโดยเฉพาะฐานยิงจรวดแซมอาวุธป้องกันโจมตีทางอากาศนั่นจรวดแซมไม่มีหรอกครับเท่าที่วิเคราะห์การวางหน่วยยิงของเวียดนามเหนือมันวางเป็นวงล้อมรอบ VA หมายเลข4ไว้2วงเราเพิ่งผ่านวงในสุดเข้ามาเมื่อชั่วโมงที่แล้วนี่เองไงครับถ้างั้นก็ไม่มีเสี้ยนหนามมาสิยังมีครับเมเจอร์ด้านในยังมีปตอ85 caliber ควบคุมการยิงด้วยเรดาร์ปตอ37ควบคุมด้วยมือจรวดแซม7ประทับบ่ายิงไม่รวมกำลังหน่วยระวังป้องกันทางภาคพื้นอีกต่างหากนะแต่ก็ไม่มากนะไม่ใช่เหรอครับไม่มากที่แน่ๆก็คือมากกว่าเราอะครับเมเจอร์มากกว่าถ้าเป็นอัตราส่วนเวียดนามเหนือ5-1ผมว่าเท่ากันนะ จ่าดาวเหนือไม่ออกความเห็นเพราะรู้ว่าพันตรีอเมริกันกำลังยกย่องให้ตัวลอยอีกพยายามเพ่งมองไปทางทิศขุนเขาใหญ่แล้วใช้ความคิดโดยยึดหลักที่ว่าถ้าตนเป็นเวียดนามเหนือตนจะวางกำลังป้องกันเป้าหมายสำคัญนี้อย่างไรแต่ดูเหมือนคนที่สามารถขบคิดเรื่องนี้ได้ควรเป็นมันสมองระดับกองทัพหรือระดับชาติส่วนตนนั้นมีสถานะทางทหารเพียงหัวหน้าชุดปฏิบัติการเล็กๆอัตรา IQ แห่งความเป็นอัจฉริยะคงน้อยไปแม้จะได้เพียรพยายามคิดและคาดการแล้วแต่ทุกอย่างยังมืดแปดด้านแต่กระนั้นสองเท้าก็ยังก้าวไปข้างหน้าโดยอัตราเร็วคงที่ไปด้วยหัวใจของนักรบที่เต็มเปี่ยมเมื่อไม่เห็นกับตาย่อมไม่เห็นหนทางปฏิบัติสถานการณ์เท่านั้นจะเป็นตัวกำหนด